นอนบ่หลับตายผ่อนส่ง คนเฮาใช้ชีวิตหนึ่งในสามไปกับการนอน เพราะฉะนั้นการนอนเป็นเรื่องสำคัญ ทั้งในเรื่องของสมาธิ ความจำ ภูมิคุ้มกัน รวมถึงการซ่อมแซมร่างกายต่างๆ ลองสังเกตเบิ่งติล่ะค่ะว่า มื้อใดที่นอนบ่พอ อีกมื้อหนึ่งยามมื้อเช้าสิสมองเบลอ ตัดสินใจผิดพลาด ป่วยกะบ่อย เป็นหวัดกะหายซาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิหลับล่ะคะคุณหมอ หมอบ่อยากให้กินยา เพราะว่ามันสิติด มาเดี๋ยวหมอจะให้วิธีแก้ ข้อที่หนึ่งเลย เจ้าต้องจัดเวลานอนให้เป็นเวลา เช่น นอนสี่ทุ่มตื่นหกโมงเช้าให้มันได้ทุกมื้อ วันหยุดวันนักขัตฤกษ์วันอาทิตย์ วันเสาร์วันจันทร์ถึงศุกร์วันเวลาเดียวกัน ข้อที่สองใส่แสงห้องนอนเนี่ยแบบเนี้ยเป็นสีส้มๆ เพราะว่าแสงสีส้มมันเฮ็ดให้เข้าสู่กระบวนการง่วงนอนและสงบได้มากกว่าแสงสีขาว ข้อที่สามก็คือต้องงดจอโทรศัพท์ โทรทัศน์ iPad ต่างๆ เนี่ยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนค่ะ จะได้บ่ต้องตื่นเต้นละ แสงสีขาวจากจอจะได้บ่ต้องส่องเข้ามาในตา และมันเฮ็ดให้บ่ง่วงนอนนั่นเองคำถามว่ามีอาหารเสริมหรือกินอีหยังจังสิซอยในเรื่องของการนอนมันก็มีหลายโตอย่างเช่น กาบาจังซี่มันก็จะเป็นสารสื่อประสาทที่อยู่ในสมองอะเนาะอยู่แล้วอะนะธรรมชาติ ซึ่งมันก็เป็นอาหารเสริมก็มีเขาก็เฮ็ดกาบาออกมาขายหลายโตเนาะตัวนี้ซอยให้สมองสงบเฮ็ดให้ผ่อนคลายแบบเนี้ยค่ะ ตัวที่สองก็คือ L-Theanine เป็นสารสกัดที่มาจากใบชาเขียวเฮ็ดให้ร่างกายเนี่ยสงบมีสมาธิคลายเครียดเข้าภาวะหลับได้ง่ายขึ้น และตื่นมาจะสดชื่น ซึ่งตัวหมอแพทย์เองก็กิน L-Theanine อยู่นะคะ ในอาหารเสริม อันที่สามคือเมลาโทนินค่ะ เป็นฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยเขามีอยู่แล้วหลั่งออกมาจากต่อมไพเนียลนะ ตาที่สามเนี่ย ตัวนี้ไปกระตุ้นให้ร่างกายเกิดความง่วงนอน ปัจจุบันประเทศไทยจดทะเบียนเป็นยาค่ะ มีปัญหาว่าบางคนกินแล้วเนี่ยสิปวดหัว หรือว่าบางเทื่อกับฝันร้าย โดยเฉพาะคนที่กินเมลาโทนินสังเคราะห์เนาะหรือว่าแบบกินขนาดสูงๆอะค่ะ ใจจริงก็อยากให้เมลาโทนินธรรมชาติเนี่ยมันหลั่งออกมาเองเนี่ยมันมีทางใดกระตุ้นการหลั่งสารเมลาโทนินออกจากร่างกายเองโดยที่บ่ต้องกินเสริมได้บ่มันก็พอมีวิธีอยู่ค่ะ หมอแพทย์ไปอ่านพ้ออันนึงมาตัว saffron ว่าซั่นเขาเอิ่นว่าหญ้าฝรั่นเป็นเครื่องเทศที่มาจากประเทศสเปนนะ โดยหญ้าฝรั่นตัวเนี้ยเนี่ยมันจะให้สารสำคัญชื่อว่าเลปติโคซาไลซึ่งอันสารอันนี้แหละค่ะ เขาสกัดออกมาจากหญ้าฝรั่นนี่ละด้วยนวัตกรรมของเขาเนี่ย แล้วมันจะไปกระตุ้นการหลั่งเมลาโทนินธรรมชาติได้ ในงานวิจัยบอกว่าช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น ลดการสะดุ้งตื่นยามกลางคืน เพิ่มระดับเมลาโทนินในเลือดได้แล้วก็เฮ็ดให้อารมณ์ดีนำและหมอแพทย์ก็ไปพ้อตัวหนึ่งค่ะ ที่มีทั้ง L-Theanine และก็มีทั้งหญ้าฝรั่นหรือ saffron เนี่ยอยู่ในโตเดียวกันร่วมกันเลยค่ะหมอแพทย์ก็ไปพ้อตัวนี้ละค่ะ CentaNight เนาะก็คือเป็นอาหารเสริมที่ซอยในเรื่องของการนอนหลับนี่แหละค่ะ ที่มีทั้ง L-Theanine อยู่ในเม็ดเดียวคือ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม แล้วก็มีทั้งหญ้าฝรั่นหรือ saffron อยู่ในเม็ดเดียวกันเช่นกันเนาะเม็ดเป็นสีแบบนี้ เป็นตัวซอยสำหรับคนที่นอนหลับยากค่ะ ซอยให้หลับดีขึ้นเนาะหลับไวขึ้นหลับลึกขึ้นและหลับสนิทขึ้นได้ค่ะ นอกจากนั้นเขาก็จะยังมีวิตามินอื่น ๆ ที่อยู่ในวงจรของการนอนหลับที่ซอยในวงจรของการนอนหลับ อย่างเช่นมีโฟเลตมีวิตามิน บี อย่างพวกนี้นำนะคะท่านผู้ใดอยากได้ CentaNight เป็นตัวซอยในการนอนหลับนะคะกะทักไปได้ที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ